มีคนถามมานะฮะหลวงตาว่าเวลาสวดมนต์นะครับมีความรู้สึกเหมือนลิ้นกับคอเนี่ยเหมือนถูกเชือด รู้สึกไม่ดีเพราะว่าสวดแล้วเหนื่อยแล้วก็เกิด
ก็เคยไปเชือดเขาอ่ะ หรือโดนเขาเชือดนะ
อ๋อ
มันก็มีความรู้สึกสุคนจะทำให้ตัวเองเหมือนโดนเชือดเนี่ยทำได้ไหมเอา ไม่มีทางอ่ะ
ครับ
บอกเฮ้ยกูโดนเชือดลองเป็นยังไงมันก็คิดไม่ออกเพราะมันมีข้อมูลไง
อืม
ไม่คิดออกได้ไง
เหมือนเราเคยไปทำอะไรให้คนรู้สึกแบบไหน
ถูก
สิ่งนั้นมันต้องกลับมาให้เรารู้สึกแบบนั้นนะ
สายใยแห่งกรรม
อืม
สายใยแห่งกรรมเนี่ยมันบันทึกตลอดทุกลมหายใจก็ออกนะจ๊ะ ยิ่งผัวเมียเนี่ย เจอกันใหม่ๆเนี่ยบันทึกตลอดแหละ เวลามันด่ากันเนี่ย มันก็เอาสายใยที่ไม่ดีเนี่ยขึ้นมาวูบเลยนั่นคือสายใยแห่งกรรม ถ้ามันคุยกันดีๆงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งมันก็ นั่นอย่างว่ามันสายใยมันขึ้นมาเรื่อยๆนั่นคือกรรมที่เราบันทึกไว้ในอดีตเนี่ย นี่ปัจจุบันเนี่ยนะ
ครับ
ชาติปัจจุบันชาตินี้นะ ชาติที่แล้วมันก็บันทึกอ่ะ
อืม
บันทึกทุกชาติแหละ มันสุมกันอยู่ในจิตเราเนี่ย
ครับ
ประมาณไม่ได้แล้วครับ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ทำกรรมอะไรไว้ตรงนั้นจิตเป็นตัวบันทึก
ครับ
แม้แต่มโนกรรมก็ยังบันทึก
คำที่ว่าเบื่อหน่ายทางโลกนะครับแต่เราต้องอยู่ในโลกนะครับหลวงตา
มันถ้าคนมี ไม่ใช่ดวงตาเห็นธรรมนะทุก จิตนะเห็นธรรม
จิตเห็นธรรม
ใช่
ครับ
เพราะจิตเป็นควบควบคุมตาหูจมูกลิ้นกาย ควบคุมรูปรสกลิ่นเสียง
ครับ
ไม่ใช่ดวงตาเห็นธรรมหรอก จิตเนี่ยเห็นธรรมจะออกมาทางตา
การเห็นธรรมที่ ที่
ตามความเป็นจริงนะ
อ๋อมัน
มันเห็นเห็นมันก็เห็นจาก น้อยๆก่อนนี่แหละ
ครับ
ใหม่ๆนี่แหละพอมันฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆมากขึ้นไหม
มากขึ้น
ถามว่าคนคนนั้นเขาจะออกจากโลกไหม
อ๋อ
ออก เพราะมันเห็นน่ะเห็นทั่วไปนะ มันเห็นเห็นอยู่แล้วไง
ไอ้ความเห็นนะมันมันคือความเข้าใจ
ถูก
เบื่อหน่ายก็เข้าใจ
ถูก
แต่มันก็อยู่ได้
<laughs> ใช่ มัน โลกนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละ มันไม่ฝึกไม่ได้นะท่านบอก
ครับ
ถ้าถ้าเราไม่ฝึกเราก็เสียเวลา ชาติหนึ่งอะ เสียเวลาไปเลยชาติหนึ่งอย่างคนเกิดมา มีทรัพย์เนี่ยถามว่าชาติหนึ่งเขาเขาหมดไปเลยนะทุก
ครับ
เวลาตายแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยบางคนไม่ทำอะไรเลย
อืม ครับ
เสวยอย่างเดียวเลยตั้งแต่เกิด ยันตายอ่ะ
ครับ
ก็เห็นเยอะอะไรยุคนี้
โอ้
เพราะยุคนี้อายุมันสั้นมา
ครับ
มันเจ็ดสิบแปดสิบปีก็ตายแล้วไง
อื
ร้อยปีสี่หมื่นวันวันยี่สิบสี่ชั่วโมงไง
ม
แล้ววันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราบันทึกอะไรวันหนึ่งอะ
ครับ
นั่นก็คือกรรมไง
แล้วคำที่ว่า คนที่โดนกรรมดึงนะฮะหลวงตาเช่นว่าสมมติว่ามาอยู่วัดปฏิบัติธรรมดีๆนะฮะ
กรรมดึงเหรอ
แล้วมัน อ่าแล้วกรรมดึงออกไปนะฮะ
ดึงได้นะตุ
มีนะฮะ
สายใยแห่งกรรม ดึงไปแล้วก็ตายเลยก็มีฮะ
เพราะคนที่โดนดึงเนี่ยช่วงก่อนจะโดนดึงมันจะมี
ใช่
เหตุการณ์อะไรให้ปั่นป่วนให้มันร้อนลน
ถูก ถูก ถูก
นะ โอ้
ไม่มีใครยับยั้งอยู่หรอก ไอ้แวกรรม ถ้าคนโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าลางสังหรณ์
ครับ
จริงๆมนุษย์มีลางสังหรณ์ทุกคนแหละ ในชีวิตเนี่ย
อืม
ถ้าพิจารณาจริงๆนะเรื่องราวที่เกิดกับเราเกิดกับญาติเนี่ยมันมีลางสังหรณ์อยู่แล้ว
ครับ
แต่ สัมผัสแล้วลืม พอเกิดขึ้นปั๊บอ้าว มีความรู้สึกอยู่แล้ว <laughs> มีทุกคนตัว
อืม ไอสิ่งที่มันดึงออกไปเนี่ยฮะ คือกรรม
สายใยแห่งกรรม
ที่เราทำไว้ฮะหรือ
ใช่ ยิ่งยิ่งกรรมที่เกี่ยวกับปาณาติบาตนี่วิญญาณยังอยู่นะวิญญาณหลายดวงที่มันดึงไปเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะทุก มันต้องไปเลยฮะ
ทำไมมันถึงข้ามไม่พ้นแรงกรรมตัวนี้ครับหลวงตา
โอ้โหคนจะพะข้ามตรงนี้ได้คือคือไปพรหมแล้วทุก
โอ้
เหนือเหตุเหนือผลไปแล้วทุก ข้ามขึ้นพรหมแล้วนะ พรหมโลกนะ
เหมือน เหมือนกำลังหรือบุญเราไม่พอในจังหวะที่เรา
กำลังใจ
อ๋อ
ใช่ไหมแต่ถ้าสวดมนต์ไปทำไมอ่ะเวลาสวดมนต์ไม่หยุดสวดเนี่ยเวลาเราไปไหนเวลาคลื่นของกรรมมามันเข้าได้ไหม
ครับ อืม
มันเข้าไม่ได้เพราะจิตเราไม่เปิดให้มัน
ครับ
เหมือนวิญญาณจะเข้าเนี่ย จิตเราก็ต้องอ่อนจิตเราก็ต้องเปิดมันถึงจะเข้าวับเลย ถ้าเราสวดไปบ่อยๆสวดมนต์แผ่เมตตาไปไหนก็สวดเนี่ย
เหมือน
เรารู้เลยว่าเราเคยทำกรรมอะไรไว้ที่ไหนมั่ง
ครับ
เราไม่รู้แต่ถ้าเราสวดอยู่กับพระอยู่กับจักรพรรดิเนี่ย ตัวมันมีจริงๆมันจะเล่นเรามันเล่นได้ไหม
ก็ไม่ได้
สายใยของเรากับคลื่นที่เรานำมาเนี่ยมันเยอะ เพียงแต่มันนึกเนี่ยมันก็แย่แล้ว
ครับ ที่ว่ามันจะแคล้วคลาดคลาดเคลื่อนเหมือนตอนอยู่ทางโลกก็เหมือนกันนะบางคนที่ว่าเหตุการณ์เนี้ยหรือตอนเนี้ยคือเราต้องไปกับเขาแน่นอนแต่มันมีเหตุให้เราอ่ะไม่ได้ไป
ถูก แต่ไม่ไป มันไม่ไปเพราะมัน
หรือไม่อยากไป
เพราะมันมีสายใหญ่
แล้วปรากฏไปเนี่ยไอ้คันนั้นก็เกิดอุบัติเหตุทั้งคันเนี่ย
ถูก ถูก
อืม
นี่คือการการฝึกเพื่อต้องการ เพื่อต้องการ ชีวิต ให้อยู่ เราไม่รู้เลยอดีตเราเคย ปานาทินากาเมมุสาสุราอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
มากน้อยแค่ไหนเราไม่รู้เราเช็คไม่ออก
อื
ท่านั้นถ้าบอกถ้า
ม
ถ้าเองสวดมนต์ไปอยู่กับพระอยู่กับไตอย่างเนี้ยคือมันจะแคล้วคลาด
ครับ
แล้วถ้าฝึกไปเรื่อยมันก็จะเกิดความเคยชิน ทีนี้เกิดความเคยชินตัวนี้มันก็จะรู้รู้คิงละ
อ๋อ ครับ
รู้ตัวเอง
อืม
ค่อยๆรู้ไปรู้ตัวเองก็สามารถจะเอาพลังงานผ่านรูปนามเราเนี่ย
ครับ
ผ่านกายกับจิตเราเนี่ยไปแผ่ให้มนุษย์วิญญาณได้
ครับ เหมือนถ้าเกิดเรายังไม่ตัดสินใจฝึกเนี่ยมันก็เป็นเส้นทางกรรมเก่าที่เราเดินไป
และก็กรรมใหม่ที่เราทำปัจจุบัน
โอ้โห แต่ถ้าเราตัดสินใจมาฝึกหรือมันก็คือการเปลี่ยนเส้นทางกรรม
ถูกเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนอนาคตเปลี่ยนการเวียนว่ายตายเกิดเปลี่ยนสายใยแห่งกรรม เปลี่ยน เปลี่ยนโอ้โห ท่านบอกเองฝึกจริงๆนะใหญ่ทุกชาติ
ครับ โอ
เมื่อฟังท่านคุยท่านอธิบายสมัยนั้น
้
โอ้อย่างนี้อยู่ไม่ได้หรอกนะ
อืม
อยู่ไม่ได้แน่นอน
ครับ
ไปแน่นอนนะ <laughs> ไปฝึกนะไม่ใช่ไปไหน
อ่า
ท่านบอกต้องฝึกนะ การที่จะฝึกได้นะยิ่งคนมีทรัพย์นี่สบายเลย ไม่ต้องไปบวชหรอก
เหมาะเลยฮะ
เนี่ยมาทำอย่างเงี้ย
ดูแลตัวเองได้
ก็มาฝึกไง
<laughs> ครับ
มีที่อยู่อาศัยมีอาหารมีเครื่องนุ่งห่มมีปัจจัยสี่ก็โอเคแล้วไม่ต้องไปบวช
ครับ สนับสนุน support ตัวเองได้
ถูกต้องฮะ
แถม support คนอื่นได้อีก
ฝึกหรือยังได้เลย
โอ้โห
ไม่ต้องกังวลเรื่อง เรื่องที่จะต้องหากินไง
ครับ
ใช่ไหมไม่ต้องนะมีอยู่แล้วไง
อืม
แต่ว่ามันจะฝึกได้หรือไม่อยู่ที่เราแล้วไง
อ่า เพราะส่วนใหญ่ก็ยังมีครอบครัวมีลูกมีหลานมีงาน
ใช่ ก็เหมือนที่ถ้ามึงนะกินนอนสวดมนต์นะ เพราะเหตุไร ท่านบอกว่าเพราะท่านไม่อยากให้เรากังวลเรื่องฮะเรื่องเรื่องปัจจัยสี่ไง เข้าใจไหม คุณไปคุณก็อยู่ฟรีแล้ว มีที่อยู่มีที่สวดมนต์มีที่ฝึก <laughs> มันอยู่ที่เรานะพร้อมหรือว่าพร้อมที่จะฝึกเพื่อไปอนาคตไหมล่ะ
อืม
ฟรีไง
ครับ
ที่นี่ฟรีหรือเปล่า ฟรี มาเลยอยู่ในเว็บมาเลยเนี่ย ถ้าอยู่ได้เนี่ยสุดๆวิเวกสุดๆในตรงนี้ <laughs> มาแล้ว <laughs> ไม่ต้องขึ้นเขาด้วย อยู่ลองนั่งอยู่คนเดียวดิเงียบสนิทเลยเนี่ย
ครับอืม เหมือนเส้นทางกรรมเมื่อกี้ที่เราพูดนะครับคือหลายคนเขาก็นึกว่าถ้าเกิดตอนนั้นเราไม่เลือกตัดสินใจเนี่ยไม่รู้ว่าชีวิตป่านนี้มันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ฮะ
ตายฮะบางคน
ก็คิดว่าโชคดีมากที่ โดนหลวงปู่หลวงตาดึงเข้ามานะ
บางคนตายนะทุก
ตายไปแล้วใช่ไหมแบบเหมือนชะตาขาดไปแล้ว
ตาย ตาย
โอ้
ไม่ใช่ธรรมดานะทุก
ครับ
เรื่องของกรรมเนี่ยเราไม่รู้ <laughs> บางคนยังเพลิดเพลินอยู่ <laughs> กำลังเพลินอยู่ตายพอดีกันเยอะแยะไม่เห็นนะ
ตายแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว
อุบัติเหตุอุบัติภัยมั่งภัยธรรมชาติมั่งนู่นนี่มั่น
ครับ
ชีวิตคนมันถึงได้ต่างกัน บางคนโอ้ยร้อยปีแล้วยังไม่ตายเลย ตายยากตายเย็น
ครับ
บางคนอยู่ในท้องยังไม่ออกมาเลยตายก่อนแล้ว
โอ้ บางคนเขาก็อยากให้อยู่ไปนานๆ
โอ้มันอยู่ไม่ได้
บางคนก็เขาก็แช่งกันทุกวันให้ตายเร็วๆอะไรเงี้ย
แต่มันไม่ตาย เพราะกรรมมันยังไม่หมด
<laughs> อ๋อ
บางคนทำ ทำไม่ดีตลอดนะ
ครับ
แต่มันยังดีอยู่เพราะกรรมดีมันส่งผลอยู่
อืม ครับ
คือกรรมเนี่ยถ้าเราเข้าใจจริงๆนะจะรู้เลยฮะ
อ๋อ รู้เลยฮะ ปุ๊บ
ไปด่ามันยังไงมันก็ยังไม่ไป
อย่าง
เพราะกรรมดี
<laughs> ครับ
ยังส่งส่งผลมันอยู่ไงระยะยาวอยู่
อืมเพราะบางคนก็ดีดีทำไมมาตายเร็วอะไรอย่างเงี้ยเสียชีวิตเร็ว
ก็ถูก
ครับ
ก็ทำไม่ดีในอดีตไง
อืม
ปัจจุบันคืออดีตการกระทำปัจจุบันคืออนาคตไง
อืม
ไอ้ที่ทำปัจจุบันเนี่ยมันคืออนาคต
ครับ
ไอ้ที่โดนปัจจุบันคืออดีตไง
โอ้ ครับ แล้วอย่างพวกภัยพิบัติภัยธรรมชาติเนี่ย ที่เขาเลือกเกิดทำไมมันถึงเกิดตรงนี้เกิดบริเวณนี้อย่างเงี้ย
มันเป็นไปธรรมชาติจะตุ ยังไงก็เกิดนะ
ครับ อืม
ต่อให้มีบารมียังไงก็เกิดนะ
ก็เกิด
มันเป็นภัยธรรมชาติมันเป็นภัยส่วนรวม
ใครเป็นตัวกำหนดภัยพิภัยพิบัตินะ
มนุษย์ส่วนหนึ่ง
หรือมีเทวดาข้างบนเขาดูแล้วเขาเลือกจุดเนี้ย
ไม่ เขาเขาไม่เลือกมันเป็น มนุษย์ เป็นตัวแปรใน ใน ในเรื่องพวกนี้
อืม
ท่านบอกเองให้สังเกตว่ามนุษย์ในยุคนี้สมัยก่อนๆร้อยสองร้อยปีหรือห้าห้าหกสิบปีเจ็ดสิบปีประมาณเนี้ย มันทดลองอาวุธใช่ไหมทุ มันระเบิดโลกนะบึ้ง โลกมันก็สะเทือนมันก็ปีใช่ไหม ถ้าปีมันก็ปีไปเรื่อยๆนะถ้าทดลองอีกทีมันก็ปีไปเรื่อยๆ แผ่นดินมันถึงไหว มันไหวเกิดจากมนุษย์พอมันปีแล้วมัน มันก็ค่อยๆปีไปเรื่อยๆนะ มนุษย์เป็นตัวตัวทำไหม
ครับ
ใช่
แล้วที่เขาว่าโลกจะแตกนะเราเนี่ย
ไม่แตกหรอก ไม่เชื่อเขา
หัวเราเนี่ยแตกก่อนนะ
ใช่
เครียดทุกวันเนี่ยไม่ต้องกลัวโลกแตกหัวสมองเราจะระเบิดก่อน
มัน มันเจริญและเสื่อมกันเอง ถ้าเราฝึกไว้
อื
ฝึกไว้นี่มันจะ
ม
ฝึกในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยมัน
ครับ
เพลินตุเพลินจริงๆถ้าฝึกจริงๆนะเพลินนะ เพราะมันมีลูกเล่นเยอะ
อ่า
มันจะสัมผัสเยอะเยอะมากเลย
เพราะส่วนใหญ่คนที่เขาเป็นทุกข์เพราะเขามักจะไปกังวลกับอนาคตที่มันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยหรอกนะ
อย่าเกินไป
แล้วไปคิดแล้วก็ไปวิตกกังวลในสิ่งที่มัน
ถูก
ข้างหน้าเนี่ยฮะ ทำไมเราถึงอยู่กับตัวเองในตอนนี้ไม่ค่อยได้ฮะ
อยู่ปัจจุบันไม่ได้เพราะไม่ฝึกไง
ไม่ฝึก
ไม่ฝึกมันก็อยู่ไม่ได้นะตุ๊ อย่างตุ๊บวชเนี่ยถ้าตุ๊ไม่ฝึกนะตุ๊อยู่อยู่ได้ไหม
โอ้ไปนานแล้วฮะ
ทุก ถ้าตุ๊ไม่สวดมนต์ภาวนาไม่พิจารณาว่ากูไปนะพระโน่นนี่นะ
ครับ
ไปกับอยู่อย่างไหนดีกว่ากัน ใช่
ต้องพิจารณา
ไปก็ตายอยู่ก็ตายจะไปหรือไม่ไปดี
ตายแบบไหน
ถูก <laughs> มันต้องคิดมันต้องพิจารณาแล้วมันต้องฝึกอะถ้างั้นอยู่ไม่ได้หรอกฮะ
อืม ครับ อืม
อยู่ไม่ได้หรอกสึกแน่นอนนะ
เคยปรามาสพระสงฆ์พระ อริยสงฆ์ไว้นะฮะหลวงตา ทำยังไงให้ ลดกรรมตัวนี้ เพราะตอนนี้เหมือนสำนึกแล้วตอนนั้นไม่รู้ฮะว่าไปตามเขาฮะ
ก็โยโทโสท่าน อย่าไปทำอีกกันแล้วกัน
อ๋อ
หลวงพ่อท่านไม่ให้ว่าใครมันจะดีหรือไม่ดีอย่าไปยุ่งกับยุ่งยุ่งกับใคร
ครับ
ใหม่ๆเนี่ยเองฝึกใหม่ๆอย่ายุ่งกับใครมันเป็นตัวคลื่นตัดรอนนิมิตตัดรอนเส้นตัดรอนทุกอย่าง
อืม
เพราะมันเป็นคลื่นตัดรอน
ครับ
คลื่นตัดความดี เข้าใจไหม
ครับ
ถ้าทำบ่อยๆเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกที่ตายก่อนกำหนดเรียกอะไร
อ่า
ลืมไปแล้วไม่ไม่ ไม่ได้บันทึกนะ แต่ก็พูดประจำเมื่อก่อนนะ
ครับ
กรรมตัดรอน
อ่า
ตัวเองอ่ะตัดรอนตัวเอง
ครับ
คิดไม่ดีพูดไม่ดีกับผู้ที่มี ผู้ที่เขาฝึกอ่ะ
อืมอยู่ดีไม่ว่าดีมันไม่คุ้มได้มันได้ไม่คุ้มเสียนะฮะ
อ่ะอย่างนั้นแหละ อยู่ดีไว้ว่าดีนะอย่างนั้นแหละลักษณะนั้นนะ
<laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีคือมัน
หลวงพ่อท่านบอกอย่าไปว่าใครเลยเขาจะดีไม่ดีเรื่องของเขา เองฝึก ดีกว่าเสียเวลาที่จะไปคิดนู่นคิดนี่นะบอก
คือพูดไปก็ไม่มีประโยชน์
ไม่มีฮะ
เพราะเราพูดไปแล้วก็แก้ไขใครไม่ได้
ไม่มีฮะ
ไอ้สิ่งนั้นมันกลับมาสะสมในตัวเราล้วนๆเลยฮะ
ไม่มี แค่คุยกับทั้งโลกก็มีไม่มีประโยชน์แล้วท่านบอก
ครับ
เพราะเองคุยเรื่องเดิมไง สมัยหลวงตาจู
อืม
ไปฝึกท่านใหม่ๆท่านก็พูดประจำ เองไปกินเหล้าเองคุยเองก็คุยเรื่องเดิมอะเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องงานเรื่องเจ็บเรื่องป่วยเรื่องนี้เรื่องเรื่องพวกนี้น่ะ
ครับ
เองทำไมไม่เอา
อ่า
เอาตรงนั้นมาสวดมนต์นั่นวะเอาก็จริงไง
ครับ อืม
เออแต่มันเพลินนะเข้าใจไหม เราคุยอ่ะ
ยังหลายคนที่เขาอยู่อยู่คนเดียวไม่ได้เงี้ยหรือว่าอยู่นั่งเฉยๆไม่ได้ทำอะไรคนเดียวไม่ได้ไปไหนคนเดียวไม่ได้เงี้ยหลวงตา
ชีวิตลำบาก
ครับ
เวลาเกิดข้างหน้าจะไปเกิดกับใครอ่ะ เนี่ยข้างหน้าเวลาตายไปเกิดกับใคร เพราะมันเกิดไม่ได้
อืม ครับ
ไม่มันก็จะตกภูมิ
อ๋อ
ไปไหนไม่ไปไหนไม่ได้ไปขวาก็ไม่ได้ไปซ้ายก็ไม่ได้
อืม
ก็เหมือนคนที่มีสองร่างอะ
ครับ
ใช่ไหมมีสองร่างจะไปไหนเอา ตุ
โอ้
มันไปไหนไม่ได้มันก็อยู่ตรงสองร่างนะ
ครับ
เดี๋ยวก็เป็นโน่นเดี๋ยวก็มาทางนี้เดี๋ยวก็ไปทางนี้ <laughs> มันก็เลยมีมีสองอารมณ์ มีสองความคิดอะไรประมาณเนี้ย
อืม
<laughs> มันเป็นกรรมที่หนักหนักมากนะทุก แต่เขาไม่ไม่เข้าใจแค่นี้
ครับ เหมือนกรรมในแต่ละยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปนะหลวงตาเปลี่ยนไปตามสังคมเลยนะฮะ
อยู่ที่มนุษย์ อยู่ที่มนุษย์ทำ
อืม
มนุษย์พากันทำ
ครับ เพราะยุคก่อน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 ที่วัตถุมันไม่เจริญกรรมมันก็มีแค่แบบพื้นฐานเล็กน้อย
เด็กสมัยหลวงตาเหรอ
ครับ
ไปเล่นขนทรายเข้าวัดอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
พอโตขึ้นก็ ไปเรียนอาคมมั่ง
อืม
ไปสะกดจิตกันมั่งไปปลุกพระมั่งอะไรพวกเนี้ย
ครับ
มันไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรเล่นไง
ครับ
แล้วต่อต่อมาเขาก็เล่นผีถ้วยแก้วกันนะรุ่นนี้ทันอยู่ในผีถ้วยแก้วทันไหมเนี่ย ทันไหมผีถ้วยแก้วเออนั่นนะ
ทัน อื ม
เมื่อก่อนมันไม่มีโทรศัพท์ไง
ครับ
ใช่ไหม มันก็มีความเชื่ออยู่อะ
ครับ
เพราะไอ้เวลาทำแล้วมันวิ่งไปวิ่งมาแก้วอะ
อืม
<laughs> มันเป็นได้มันเป็นได้ยังไงล่ะ
ครับ
ในยุคนี้มันไม่มีแล้วไงมันก็มีโซเชียลละ
ครับ
โทรศัพท์ละอยากรู้อะไรก็ถามพี่กูได้แล้ว
โอ้
ซึ่งพี่กูก็ไปหาข้อมูลมาแล้วก็บันทึกไว้ <laughs> กระจายไปทั่วโลก
อืม
ยิ่งยุคนี้ยิ่งไม่ต้องทำงานแล้ว ใช้อะไรนะ
เอไอ
ไหมเออประมาณนี้แหละ เพลงของตาเขายังใช้เลย นะ พิมพ์เข้าไปปั๊บมันออกมาร้องให้เสร็จเลย
โอ้โห
ใช่ไหมล่ะ
อืม ว้าวตกงานนะ
<laughs> ไม่ยากอะไรก็มาบวชไง
ครับ
ก็มาอยู่วัดนะตกงานก็มาอยู่วัดไง
อ๋อ ถ้าหากว่าพ่อแม่ชอบจับสัตว์เช่นว่าจับเต่าส่งให้ญาติเอาไปแกงกิน เราจะบาปด้วยไหม
โอ้โหเราจะไป
เราแอนตี้เรื่องฆ่าสัตว์แต่เราไม่ได้กินไม่ได้แต่พ่อแม่เป็นสายใยเดียวกับเราเราจะได้รับส่วนบุญเอ้ยส่วนบาปนี้ไหม
มัน มันไม่เกี่ยวกับเรา
ครับ
ชาติปัจจุบันนะ มันไม่เกี่ยว เพราะมันเรื่องของเขาไง
อืม
แต่ในชาติอดีตเนี่ยเกี่ยวนะเพราะบางทีลูกไป ฆ่าสัตว์เพื่อมาเลี้ยงชีวิตเราไง เอาไปขายแล้วก็ซื้อข้าวซื้ออะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ
ไอ้อย่างนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับอ๋อ
มันต้องดูเหตุผลมันต้องดูเหตุที่เขาทำ
ครับ
แต่ยุคนี้เนี่ย มันมันไม่ถึงขนาดนั้นไง
ฝันเห็นศพคนตายตามมาคือ ในฝันเราหนีเขาก็เดินตามนะหลวงตา ตื่นมาเหนื่อยมากๆเลย
โอ้ดีมากเลยตื่นมาจะจะจะเพิ่งเหนื่อย นึกถึงหลวงปู่แล้วแผ่ย้อนหลังเลย
เหมือนวิ่งหนีผีวิ่งหนีศพเนี่ย
แผ่ย้อนหลัง
โอ้
แผ่ไปเลย
ครับ อืม
แผ่บ่อยๆเนี่ยฝันอย่างเงี้ย
ครับ
ในอนาคตแล้วมันจะไม่หนีแล้ว พอฝันปั๊บมันก็จะหลวงปู่ แผ่ให้หน่อยในความฝันนะนะ
ครับ เวลาที่เราสวดมนต์นะครับหรือแผ่เมตตาเนี่ยบางครั้งมีหน้าใครก็ไม่รู้โผล่มาหรือเด้งมายิ้มให้เป็นหน้าของคนที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อ๋อมันเป็นญาติเรา
ครับ
มันเป็นคนที่เคยคุ้นเคยกับเรา มันต้องการ แสงสว่างแห่งบุญที่เฉยแล้วไม่มีตอนนั้น มันมาพอยินดีกับเราอะไรประมาณนั้น
อืมครับ ทำไมฝรั่งที่เขาไม่รู้จัก ไม่เคยเข้าโบสถ์ไม่เคยเข้าวัดไม่เคยทำบุญแต่ทำไมชีวิตเขาถึงดีมากๆทำอะไรก็สำเร็จธุรกิจการงานก็ดีไม่มีปัญหามีเงินทองร่ำรวยเนี่ย
มันอยู่ที่สภาพสังคมของแต่ละประเทศ
ครับ
มันอยู่ที่กรรมเขาทำในอดีตมันไม่ค่อยมีอะไรไง
อื
เข้าใจบางประเทศมันอยู่สงบเพราะ
ม
พื้นในอดีตเขาอย่างนั้นอ่ะปัจจุบันก็อย่างนั้นอ่ะ
ครับ
อนาคตมันก็อย่างนั้นอ่ะ มันก็อยู่อย่างนั้นอยู่เป็นปกติไง
ครับ ยังต้องอยู่ทางโลกเราจะรักษาพลังงานหรือกำลังใจทางธรรมได้อย่างไรครับ
สวดมนต์บ่อยๆตอนกินข้าว
ครับ
อาบน้ำก่อนนอนตื่นนอน เราสวดเราก็ห่างจากความรู้สึกทางโลกห่างความจากความรู้สึกไม่ดีแหละ
อืม
ห่างจากอารมณ์ไม่ดี
ครับ
ห่างจากอารมณ์ขุ่นอารมณ์หงุดหงิด
ครับ
อารมณ์โกรธ อารมณ์ฉุนเฉียว
อยากสอบถามหลวงตาว่าอย่าง คนที่เป็นใหญ่ในอดีตนะครับที่ว่าส่วนมากชีวประวัติท่านก็จะเหมือน คือ พ่อแม่เสียตั้งแต่เด็กคือต้องอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็เหมือน อะไรเงี้ยได้ญาติก็โดนฆ่าคือเกิดมาโดดเดี่ยวอะไรเงี้ยทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะ
โอ้มันกรรม มันเป็นกรรมในอดีต เข้าใจไหมอดีตของอดีตอีกทีนะประมาณนั้นนะ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นโพธิสัตว์นะทุ
ครับ
โพธิสัตว์เนี่ย เขาจะสร้างประวัติศาสตร์นะทุ คือใครอยากสร้างประวัติศาสตร์นะ ต้องสวดมนต์ภาวนาเนี่ย ฝึกเตรียมตัวเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันก็จะรู้ไปเรื่อยๆ ในอนาคตเราจะสร้างประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์เราเนี่ยมันก็ไม่นานนะทุก
ครับ
เดี๋ยวมันก็จะหายไปทีละภพทีละชาติไปเรื่อยๆ
เราจะไปเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์
ในอนาคต
ให้คนรุ่นหลังพูดถึง
ใช่สอกถูกต้องเลย
โอ้โห
โลกนี้มันเจริญหรือเสื่อมไม่ใช่ของใครหรอก ฝึกไว้เตรียมตัวไว้
ครับ
เพราะว่าถ้าเราคิดยาวคิดไกลๆเนี่ย มันมันจะมันจะเข้าใจ
ครับ
แต่ถ้าเราคิดสั้นนะคิดชาติเดียวเนี่ยนะ ยังไงก็ไม่เข้าใจ
คือถ้าคนไม่เคยทำอะไรไว้เลยเนี่ยตายปุ๊บไม่เกินเดือนหนึ่งเขาก็ลืมกันไปหมดแล้ว
ถูก
ญาติเยอะยังลืมเลยบางทีนะฮะ
ถูก
แต่การที่เราตายไปจากโลกนี้แล้วยังมีคนพูดถึงในคุณงามความดีของเราตลอด
ถูกต้อง เราสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเราเอง
คือทุกครั้งที่มีคนเขาพูดถึงความดีของเราหรือนึกถึงเรา การที่เรายังอยู่ข้างบนหรือแม้แต่เรากลับมาเกิดใหม่เนี่ยไอ้กรรมตัวนี้มันบุญมันเข้า
ไปทั้งดีหรือไม่ดีไปฮะ
อืม
เพราะมันเราเป็นเหตุ
ครับ
ทั้งดีหรือไม่ดี
โอ้
เราเป็นตัวสร้างเหตุไว้
สร้างเหตุ
ผลก็คือการ การการที่เราจะ เกิดมาเพื่อ
รับเหตุนั้นที่เราสร้างอืม
เป็นเป็นผล เป็นผลที่เราทำ
อ่าครับ
เราสร้างเหตุคือผลข้างหน้าไง
อ๋อ
เราสร้างเหตุในอดีตคือผลปัจจุบัน
สร้างเหตุ สร้างเหตุอะไรไว้ก็มารอรับผล
ถูกต้องฮะ
อืม
แต่ถ้าจากนี้จากขึ้นพวกนี้ก็ต้องฝึกฮะ
ต้องฝึก
ต้องไม่รับ ไม่รับก็คือทุกคนมาฝึกกรรมฐานคือมาบวช มาบวชเนี่ยกูไม่ได้เสวยบุญแล้วไง
ครับ
ตูไม่ได้ต้องไปทำมาหากินต้องไป ทำงานแล้ว ตูขอเขาอย่างเดียวแล้ว
อืม
ใช่ไหม ตูเสวยบุญไหมไม่ได้เสวยในอดีต
ครับ อืม
มันมีก็ไม่ได้เสวย
ครับ
สร้างบุญต่ออย่างเดียว
อ๋อเพราะถ้าเราไม่เข้ามาทางนี้เราก็ใช้บุญที่เราเคยทำมาทางโลกแบบ
ถูก ถูก
อ๋อ
ใช้หมดแล้วก็ต่อบุญปัจจุบัน ถ้ามี
ครับ
ถ้าไม่มีก็ ก็หมดก็คือลำบากอ่ะ
อืม
เคยเห็นคนเก็บขยะท้องถนนไหม
ครับ
นั่นแหละเมื่อก่อนหลวงพ่อท่านให้พิจารณาไอ้พวกเนี้ย เพราะเหตุไร มันถึง ไม่ไปบวชไม่ไปวัด <laughs> เออ ทำไมอ่ะตุ เออเพราะมันคิดไม่ออก
ครับ
เพราะกรรมมันบีบคั้นมันกรรม กรรมในอดีตและกรรมปัจจุบันที่มันทำตั้งแต่เกิดมาแล้ว ความดีไม่ค่อยทำทำแต่ความไม่ดี ใช่ไหม
ครับ
มันก็ปีบไปเรื่อยๆ ทุกวันไปเรื่อยๆทุกลมหายใจไปเรื่อยมันก็ ตกภูมิตั้งแต่เป็นมนุษย์
ครับ
คือเก็บขยะ กิน มันไม่ใช่บ้านะทุก เพราะมันยังกินอยู่มันยังหิวอยู่ไง
ครับ
มันใช่บ้า
โอ้
คือกรรมไง
อ่าหนูเคยพบหลวงตาเมื่อยี่สิบปีที่แล้วที่งานหล่อหลวงพ่อปานที่อยุธยาคือตอนนั้นเนี่ยหนูยังไม่รู้จักหลวงตาเลยและหนูก็ไม่กล้าถาม ว่าหลวงตาเนี่ยคือใครลูกศิษย์ใครหนูได้ยินแต่เสียงที่เขาคุยกันว่าอ่าหลวงตา หลวงตาม้าหลวงตาม้าจนมองไปเห็นหลวงตานั่งอยู่ก็เลยรีบเข้าไปกราบด้วยความที่ตอนนั้นหนูยังอายุแค่สิบเจ็ดยังไม่รู้ว่าอะไรดีไม่ดีแต่ในใจลึกๆเนี่ย ขอแค่ได้เข้าไปเจอหลวงตาพอเจอปุ๊บเห็นหน้าตาหลวงตาประมาณสี่สิบหมาดๆหนูก็เลยไม่ไว้ใจว่าเรียกหลวงตาได้ยังไงหนุ่มขนาดนี้ ก็เลยอธิษฐานไว้ถ้าหลวงตาม้าคือพระผู้ใหญ่ที่สามารถสืบทอดพระธรรมของ หลวงปู่หรือพระพุทธเจ้าได้ก็ขอให้หลวงตาดำรงธาตุขันธ์อยู่จนวันที่หนูได้เรียนรู้ธรรมะด้วยเถิด ผ่านไปยี่สิบปีณตอนนี้วัยเหมือนโกหก หนูอายุสามสิบเจ็ดแล้ว
โอ้ บวชได้แล้ว
<laughs> แล้วหนูก็ได้กลับมาฟังธรรมหลวงตาได้ยินเสียงหลวงตาทาง YouTube หนูก็ร้องไห้ขี้มูกโป่งน้ำลายย้อยบ่อยมากเพราะดีใจที่ได้ยินเสียงหลวงตาอีกครั้ง
โอ้
เวลาหลวงตาไอ หนูก็รู้สึกเจ็บปวดที่หัวใจก็จะร้องไห้
โอ้ขนาดนั้นเหรอ
โอ้
เวอร์หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> นี่โค้ก็เขียนว่าเป็นแบบพารากราฟเนี่ยโอ้โห้
โอ
โอ้มีเยอะฮะถ้าอ่านหมดนี่คงไม่ไม่ทันเวลานะ
อ่านหมดแล้วก็หมดเวลาพอดี
ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ อ๋อครับมาหาหลวงตาได้ฮะตอนนี้หลวงตาอยู่ที่ถ้ำนะ
ไม่อยู่นะ อย่าไปเลย อยู่ตามมูนี่แหละ
ครับ
ตามสาขามั่ง
โอเคครับเท่านี้ครับ
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ครับ
โอ้โห เอาได้เวลาแล้ว